ครับ สำหรับข้อสอบ PAT หนึ่งรอบมีนาปีห้าห้านะครับ เรามาดูข้อหนึ่งตอนที่หนึ่งกันเลยนะครับ อันนี้เป็น choice นะครับ สำหรับเซต S ใดๆ ให้ S prime แทน complement ของเซต S กำหนดให้ A B และ C เป็นเซตในเอกภพสัมพัทธ์ U โดยที่ A intersect B เท่ากับ B แล้ว C เป็นสับเซตของ A และ B intersect C ไม่เท่ากับเซตว่าง ถ้า U มีสมาชิก สิบสอง ตัว เซต A in เอ่อ เซต A complement union B complement มีสมาชิก สิบ ตัว และเซต A intersect B complement มีสมาชิก สี่ ตัว ดูโจทย์ต่อเลยนะครับ แล้วจะมีเซต C ทั้งหมดกี่เซต ข้อหนึ่งก็ หกสิบ เซตนะครับ ข้อสอง สี่สิบแปด เซต ข้อสาม สิบหก เซต และข้อสี่ แปด เซตนะครับ <coughs> มาก่อนอื่น ทุกครั้งเลยเราต้องมาอ่านนะครับว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้าง ข้อนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเซตนะครับ มาดูกันเลย เขาบอกว่า A intersect กับ B และเท่ากับ B ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร ถ้า A intersect กับ B แล้วจะต้องเท่ากับ B ก็คือทุกส่วนที่อยู่ใน B จะต้องอยู่ใน A ใช่ไหมครับ แสดงว่าอะไรครับ ตรงนี้ แสดงว่า B ต้องอยู่ใน A ใช่ไหมครับ แสดงว่า B ต้องเป็น subset ของ A นะครับ ตรงนี้ เพราะว่า A intersect B ต้องเท่ากับ B และตรงนี้ก็บอกแล้วว่า C เป็น subset ของ A นะครับ และ B intersect C ไม่เท่ากับเซตว่าง เพราะฉะนั้นต้องมีสมาชิกอย่างน้อยหนึ่งตัวที่อยู่ใน C และอยู่ใน B นะครับ มา ถ้า U มีสมาชิก สิบสอง ตัว คราวนี้เรามาดูกันก่อน มาดูกันก่อน ดูตรงนี้ เขาบอกว่าจำนวนสมาชิกของ A complement union B complement เท่ากับ สิบ ใช่ไหมครับ แต่เราก็รู้มาว่า A complement union B complement ถ้าเราดึง complement ออก จะได้เป็น A intersect B ทั้งหมด complement เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า สมาชิกของ A intersect B ทั้งหมด complement เท่ากับ สิบ แต่เราก็เคยทราบมาแล้วว่า n A intersect B complement จะเท่าเท่ากับ n ของ universe ลบด้วย n ของ A intersect B เพราะมันจะมีสูตรหนึ่งที่บอกว่านี่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ ก็คือส่วนตรงนี้เอง ก็เหมือนเราเอา C complement คือส่วนที่แรงเงา ก็เหมือนกับเอาเซต U ก็คือกรอบนี้ ลบด้วย C ก็จะเป็นส่วนที่แรงเงานะครับ ทำให้เราได้ว่าแทนลงไปนะครับ N A intersect B complement เราได้แล้วเป็น สิบ จะมีค่าเท่ากับ N U มีค่าเท่าไหร่ กลับมาดูที่โจทย์ เขาบอกแล้วว่าเซต U มีสมาชิก สิบสอง ตัวใช่ไหมครับ อ่ะ N U เท่ากับ สิบสอง แทนค่าลงไปนะครับ ลบด้วย n สมาชิกของ intersect B จะได้ว่าจำนวนสมาชิกของ A intersect B มีค่าเท่ากับ สอง นะครับ เก็บไว้ก่อน A sec B เท่ากับ สอง อันนี้เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวจะได้ใช้ คราวนี้เรามาดูเงื่อนไขต่อไปกัน A intersect B complement มีสมาชิก สี่ ตัว มา ก็มาเขียนอีกครั้งหนึ่ง แต่ก่อนอื่นพี่อยากจะให้ดูว่า A intersect B complement คืออะไร เผื่อจะมีคนลืม ให้ตัวนี้เป็น A นะครับ เป็น B ต่อไปพี่จะแรงเงา B complement ถ้า B complement คือทุกอย่างที่อยู่นอก B A ก็คือ A นะครับ เพราะฉะนั้น A intersect B complement ก็คือส่วนตรงนี้ ทั้งหมดใช่ไหมครับ ตรงที่พี่กำลังระบายสีอยู่ ซึ่งมันคืออะไร มันก็คือ A ลบ B นั่นเอง หรือพูดง่ายๆ จะได้ว่า A อะไร A intersect B complement มีค่าเท่ากับ A ลบ B เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ได้อีกความสัมพันธ์หนึ่งแล้วว่า สมาชิกของ A ลบ B เท่ากับสิบ ก็คืออยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B เท่ากับสิบ นะครับ แต่จากหน้าที่แล้วเราได้อะไร เราได้ว่า A intersect B เท่ากับสอง ก็เขียนลงไปด้วย เขียนข้อมูลลงให้หมดเพื่อจะมาวาดรูปทีหลังนะครับ จากนั้นเขียนเงื่อนไขของโจทย์ เงื่อนไขของโจทย์ได้มาว่า B เป็น subset ของ A C ก็เป็น subset ของ A เช่นเดียวกัน B intersect กับ C ไม่เท่ากับเซตว่าง เพราะฉะนั้นจะได้ว่า B จำนวนสมาชิกของมันนะต้องมากกว่าเท่ากับหนึ่งจริงไหมครับ แล้วก็สมาชิกของ U Universe มีค่าเท่ากับ สิบสอง อ้าว มาวาดรูปกันเลย คราวนี้ วาดรูปนะครับ ให้ตัวนี้เป็น Universe นะครับ คราวนี้เราดู เริ่มจากใส่เงื่อนไขก่อน ค่อยใส่จำนวนสมาชิก จะได้ว่า B เป็น subset ของ A พี่จะวาด A ก่อนนะ A B เป็น subset ของ A แต่เขาบอก C ก็เป็น subset ของ A แต่ C ต้องตัดกับ B ไหม ต้องตัดนะครับ เพราะว่าจำนวนสมาชิกที่ intersect กันต้องมากกว่าเท่ากับหนึ่ง อ่ะ นะครับ คราวนี้เรามาดูกัน พี่จะให้จำนวนสมาชิกที่อยู่ตรงนี้ เป็น A ตัว เอาเป็นอันนี้ดีกว่า เป็น X ตัว เป็น Y ตัว เป็น Z ตัว เป็น W ตัว เขาบอกว่า N A ลบ B เท่ากับสิบ A ลบ B คืออะไร ถ้า A ลบ B คือแค่ W ก็คืออยู่นอก B แต่อยู่ใน A นะครับ ก็คือ W บวก Z มีค่าเท่ากับอะไร A ลบ B เท่ากับ อ๋อ ตรงนี้เท่ากับสี่นะครับ ขอโทษที ลองกลับไปดูโจทย์ใหม่นะครับ ตรงนี้ไม่ได้เท่ากับสิบนะครับ ตรงนี้เท่ากับสี่ นี่เขาจดมาผิด ตรงนี้เท่ากับสี่ เพราะฉะนั้น W บวก Z จะมีค่าเท่ากับสี่ ใช่ไหมครับ ต่อไป A intersect B A intersect B ก็ต้องได้ B ใช่ไหมเพราะ B เป็น subset จะได้ว่า x บวก y ก็คือ A intersect B เท่ากับสอง เพราะฉะนั้น x บวก y บวก z บวก w ก็คือสมาชิกของ A นั่นเอง จะมีค่าเท่ากับสี่บวกสอง เท่ากับอะไร เท่ากับหก ถ้าอยู่ใน A หก แสดงว่าอยู่นอก A เท่าไหร่ ก็จะได้ว่า N A complement เท่ากับ N U ลบด้วย N ของ A ใช่ไหมครับ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับสิบสองลบด้วยหกที่หาไปเมื่อกี้ครับ เท่ากับหก เพราะฉะนั้นในรูปนี้ ตรงนี้จะมีทั้งหมดหกตัว คราวนี้มาดูว่าโจทย์ถามอะไร อันนี้เป็นเงื่อนไขนะครับ และส่วนตรงนี้เป็นโจทย์ โจทย์ถามว่าแล้วจะมีเซต C ทั้งหมดกี่เซต ถ้าตอนนี้เราก็จะได้รูปเป็นแบบนี้ละ นะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูด้านในกันก่อน เรามาพิจารณา C คืออะไร จำนวนสมาชิกของ C คือ y บวก z แต่เราไม่ได้ต้องการหาจำนวนสมาชิก เราต้องการหาว่า C เป็นไปได้กี่แบบ เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่า y เป็นไปได้กี่แบบ และ z เป็นไปได้กี่แบบ ถ้าเราลองดูดีๆ x บวก y เท่ากับสอง พี่จะสมมุติว่าให้ที่อยู่ใน B จะมีสมาชิกสองตัวนะครับ สมมุติให้เป็น m กับ n แล้วกัน แต่ว่า m นี่จะเป็น y y นี่อาจจะเป็นได้ทั้งสองตัวใช่ไหมครับ ก็คือ mn y อาจจะเป็นได้สองตัวคือ mn หรือไม่ก็เป็น m เฉยๆ หรือไม่ก็เป็น n เฉยๆ แต่ไม่เป็นเลยได้ไหมครับ ให้ x เป็น mn และ y ก็คือให้ ก็คืออย่างเงี้ยน้อง จะได้ว่า set b เท่ากับ m กับ n แบบนี้ แต่เราไม่รู้ไงว่าส่วนที่เป็น y จะมี m หรือ n หรือเปล่า แต่เราบอกแล้วว่าว่าอะไรจากเงื่อนไขที่เราบอก เราบอกแล้วว่า y ต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับหนึ่งเสมอ เพราะว่า b intersect c ไม่เท่ากับเซตว่าง เพราะฉะนั้นมันต้องมีอย่างน้อยกี่ตัวครับ หนึ่งตัว แต่ว่าใน B มีสองตัว เพราะฉะนั้นวิธีทั้งหมดที่จะเป็นไปได้ของตัว y ก็คือ ส่วนที่ intersect กันมี n ตัวเดียว ส่วนที่ intersect กันมี m ตัวเดียว หรือส่วนที่ intersect กันมี n ตัวเดียว ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัว y นี้เป็นไปได้ทั้งหมดกี่แบบ สามแบบ จริงไหมครับ พูดง่ายๆก็คือ n b intersect c ไม่ใช่ n สิ เอาเป็น b intersect c เป็นไปได้ก็คืออะไร อาจจะทั้งคู่เลย ถ้าทั้งคู่ก็หมายความว่า b เนี่ยอยู่ใน c จริงไหมครับ หรือ m เฉยๆ หรือ n เฉยๆ แต่เป็นเซตว่างนี่ไม่ได้ เพราะตรงนี้เป็นได้สามแบบ และคราวนี้ล่ะ เรามาดู z เราได้ y แล้วอันนี้เป็นสาม สามแบบนะครับ สามแบบไม่ใช่ไม่ใช่สามตัวนะครับสามแบบ คราวนี้เรามาดู z กัน เขาบอกว่า w บวก z เท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นตัวที่อยู่นอก b น่ะมีสี่ตัว พี่จะสมมุติว่ามันให้มันเป็น a b c d คือ A มีสิทธิ์เลือกว่าจะอยู่ในนี้หรืออยู่ในนี้ก็ได้ ว่าจะจะอยู่ในจะอยู่นอก C หรือจะอยู่ใน C ก็ได้ เพราะฉะนั้น A เลือกได้สองแบบใช่ไหมครับ จะอยู่ด้านในก็ได้จะอยู่นอกก็ได้ B ก็เหมือนกัน B จะเลือกได้สองแบบ อยู่ในก็ได้อยู่นอกก็ได้ C ก็เลือกได้สองแบบ D ก็เลือกได้สองแบบ ถ้าสมมติว่ามันเลือกแบบที่สองมันก็จะอยู่ใน Z ทั้งหมดใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันเลือกแบบแรกก็จะอยู่ด้านนอกทั้งหมด เพราะฉะนั้นวิธีทั้งหมดคืออะไร เซต C ที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็คือจำนวนทั้งหมดที่เป็นไปได้ ก็คือสามคูณด้วยสอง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  สองตัวแรกคืออะไร คือ A ไง A เลือกได้ เพราะพี่ให้แล้วนะว่า A เพราะว่า W บวก Z เท่ากับสี่ ก็คือให้จำนวนตรง B คอมเอ่อให้จำนวนของ A ลบ B นี่ มีสี่ตัวเป็นคือ A B C D แต่ A นี่สามารถเลือกได้ว่าจะอยู่ตรงนี้ หรือจะอยู่ด้านใน จะอยู่ตรงบริเวณ W หรืออยู่ตรง Z A เลือกได้สองจริงไหมครับ B ก็เลือกได้สอง C ก็เลือกได้สอง D ก็เลือกได้สอง ส่วนสามมายังไง สามเป็นไปได้สามแบบคืออะไร คือ A intersect เอ้ยคือ B intersect C ใช่ไหมครับ เป็นไปได้สามแบบ เพราะว่าทำไม ตามจริงต้องเป็นไปได้สี่ใช่ไหม เพราะมีเซตว่างด้วย แต่ว่ามันต้องเป็นอะไร มันต้องเป็นสองกำลังสองลบหนึ่งเท่ากับสาม เพราะว่าตัวที่ไม่เอานี่คือเซตว่าง แต่ตัวที่เอานี่คือ M N M เฉยๆ แล้วก็ N เฉยๆ จึงเป็นไปได้สามแบบ จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับสามคูณด้วยสองยกกำลังสี่เท่ากับสามคูณสิบหกเท่ากับสี่สิบแปดนะครับ คราวนี้เรามาดูช้อยข้อไหนถูกครับ ข้อนี้ก็เลยวงข้อสองนะครับ ตอบสี่สิบแปดเซต สรุปสำหรับข้อแรกเลยข้อนี้ทำยังไง เราก็ต้องดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์บอกว่าให้จากที่เราแก้ได้ว่า B นี่ก็อยู่ใน A ใช่ไหมครับ C นี่ก็อยู่ใน A และ B intersect C นี่ไม่เท่ากับเซตว่าง แสดงว่า แสดงว่าอะไรครับ ก็แสดงว่าถ้า A นี่เป็นแบบนี้ B ก็ต้องอยู่ใน A และ C ก็ต้องอยู่ใน A และ B กับ C ต้องมีส่วนที่ซ้ำกันด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่ามันต้องไม่เป็นเซตว่าง นี่คือวิธีแก้ปัญหาของเรา อันนี้ไปอย่างเร็วๆเพราะพี่สรุป U มีสมาชิก สิบสอง ตัว แต่อันนี้ก็คือ A intersect B มีทั้งหมด และ prime complement มีทั้งหมด สิบ ตัว เพราะฉะนั้น A intersect B ต้องมี สอง ตัวใช่ไหมครับ จากสูตรเรา A แต่ A intersect B นี่ มันคืออะไร มันก็คือ B เพราะฉะนั้นให้ตรงนี้ก็คือใน B ต้องมีทั้งหมด สอง ตัว ใน B มีทั้งหมด สอง ตัวจริงไหมครับ แต่เราจะดูว่าเรากำลังสนใจ C เราอยากจะรู้ว่าตรงนี้นะเป็นไปได้ทั้งหมดกี่แบบ แต่เขาบอกแล้วมันไม่เป็นเซตว่าง เพราะฉะนั้นถ้าพี่กำหนดให้ B เป็น M กับ N แบบนี้ อย่างน้อย C จะต้องมี N แน่ๆแหละ หรือไม่ก็ M หรือไม่ก็ M N เพราะว่าเซตว่างนี่ เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ มีสามแบบ จริงไหมครับ ก็อย่างที่พี่บอก ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกัน เขาบอกว่า A ลบ B มีสมาชิก สี่ ตัว A ลบ B คือตรงไหนครับ A ลบ B คือส่วนส่วนที่อยู่นอก เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ พี่จะเขียนเป็นสี่คอมไว้ มันอาจจะโอนถ่ายได้ระหว่างใน C กับนอก C จริงไหมครับ แต่ว่าแต่ละตัวนี่ ถ้าเราสมมุติให้เป็น A B C D แต่ละตัวมีสิทธิ์เลือกได้ว่าจะอยู่ใน C หรือจะอยู่นอก C แต่อยู่ใน A ก็เลยมีกี่วิธีครับ เท่ากับสองกำลังสี่ก็เท่ากับสิบหกใช่ไหมครับ อันนี้ก็สิบหก พอจับคูณกันก็เลยได้สี่สิบแปด ข้อนี้ก็เลยตอบสี่สิบแปดนะครับสำหรับข้อนี้ก็ลองอ่านโจทย์ให้ดีและดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้นะครับสำหรับเรื่องเซตมีความจำเป็นมากที่จะต้องวาดรูปแผนภาพเวนออยเลอร์เพื่อที่จะทำให้เราแบบไม่สับสนนะครับ ครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อสองนะครับ สี่สิบแปด เซต ลองไปทบทวนดูนะครับ